คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทอีกแล้วนะ วันนี้น้องแนทจะพาเล่นเกม Incan Wonders นะคะ เกมใหม่ของค่าย พี จี เลย เพิ่งเข้ามาใหม่ใหม่ๆสดๆร้อนๆไม่ถึงอาทิตย์ทุกคน ลองเล่นกันหรือยัง ดีไหม หนูเล่นแล้วรู้สึกว่าวันแรกก็คือเกลือมาก วันที่สองพอได้อยู่ พอจะมีกำไรอยู่นะ โอเค มาดูรายจ่ายสักครู่นะคะ สัญลักษณ์แรกคือสัญลักษณ์ตัวแพงนั่นเอง เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ว่าสีทองทองนะคะ แล้วก็อันนี้หัว หัวไลออนมั้งเนี่ย สิงโต อันนี้เป็นคางคกนะ ปลาข้าวโพด แล้วก็ถูกสุดก็คือใบไม้ คือเกมเนี้ยมันคล้ายๆเกมสายโดดเปรียบเลยทุกคน มันต้องเต็มจอ มันต้องเต็มจออ่ะ สัญลักษณ์เดียวกันทั้งหมดอ่ะหกช่องเลยนะ แล้วมันก็จะไปสุ่มตัวคูณอีก อันนี้คือตัวแพงสุดเนาะ ไม่เคยได้สักที คูณตัวคูณอ่ะ มีตั้งแต่คูณสองถึงคูณสิบเลยนะ คูณสอง คูณสาม คูณห้า คูณสิบ ประมาณนี้ เอ่อ ลายเดิมพันมีอยู่ด้วยกันห้าลายง่ายๆเลยนะคะ แนวนอนแล้วก็แนวทะแยงคล้ายๆเกมสายโดดเลย วันนี้พกทุนมาประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะ เสียงนั้นอาจจะแปลกๆนิดนึง คือหนูอัดเกมเนี้ยประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบ เออ ตื่นมาก็อัดเกมเลยทุกคน เอามาลองดู มาลองดูปั่นตอนเช้าจะแตกไหม หนูขอเริ่มเบ็ดเท่าไหร่ดีวะ เบ็ดห้าสิบเลยมา ขอเริ่มปั่นเบ็ดห้าสิบสักห้าสิบหมุนปะลุย หูเกมที่มันมาใหม่วันแรกนะ หนูเล่นก็คือ น่าจะปั่นได้สองร้อยหมุน เกมไม่มี ไม่โดด ไม่อะไรเลย อุ้ยเกือบเต็มจอ อุ้ยโคตรสวย โคตรสวย หูถ้าเต็มจอน่าจะจ่ายหนักมากอะทุกคน ได้มาพันหนึ่งปั่นไปหกหมุนแตกมาพันหนึ่ง เอาเรื่อง สวยว่ะ โอ้อยากให้มันเต็มจอ มีใครเคยได้ตัวแพงเต็มจอไหมคะเนี่ย เออ น่าจะแบบลั่นๆเลยเนาะ ข้าวโพดถูกสุดหรือเปล่า ใบไม้ถูกสุด ถูกกว่าข้าวโพด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา หนูกดมาห้าสิบหมุนดูดิมันจะโดดตอนไหน อยากได้ตัวแพงอะไม่ได้หัว อุ้ย อุ้ยข้าวโพด สวย อะไรมาปัดเขาฟรีโคตรไวอะหูเช้าเช้านี่ ได้อยู่นะ เออ ไม่แย่นะ โอ้ย ขอคูณเยอะๆ ขอคูณเยอะๆ อู้คูณสี่เองอะ ได้มาหกร้อยแต่ก็ยังดีที่รัก โดดโคตรไว กำไรแล้วนะเนี่ย อุ้ยอะไร เต็มจอเหรอ โอ้ยยังไม่ใช่ค่ะ อยู่ๆมันก็มี feature นี้มานะ อู้เกือบเต็มจอแต่ไม่เต็มนะได้มาสามร้อย โอ้ถ้าเต็มจอบอกเลยหนู เลิกคนเลิกแหละ <laughs> เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าได้สองช่องข้างหน้าคือมันจะรีจนกว่า อ๋อนี่ไง จนกว่ามันจะจับลายนะคะ แนวนอนแล้วก็แนวทะแยง ไม่งั้นก็เต็มช่องไปเลยเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยของแพง มันคล้ายๆกับก้อนทองอะนั่นแหละเกมสายโดดเนาะ ถ้ามาคือตัวแพงสุดก็แตกได้เหมือนกันถ้าปั่น bet สูงๆ โอเค ขอเพิ่ม bet หน่อยนะคะ bet หกสิบอีกสักสามสิบหมุนทุกคน ชึบชึบชึบ ตัวคูณไม่ อุ้ย เอ้าโอ้เดี๋ยว คือทำไมมันดีแท้ตอนเช้าๆเนี่ย เออ ปกตินะแต่ส่วนใหญ่จัดเกมตอน เอ่อ ประมาณลงไลฟ์อะ กี่โมงอะ สามทุ่มไปแล้วอะทุกคน เออ มาปั่นตอนเช้านะ เพิ่งเคยได้เล่นนี่ มันโอเคอยู่นะอยากได้คูณเต็มจอ นี่ก็คูณถือว่าคูณเยอะคูณสิบหกคูณกับร้อยแปดสิบแตกเหมือนกันพันกว่า เฮ้ยเลิศอ่ะอุ้ยสองพันแปดเกมโคตรดี อ่ากำไรกำไรแล้วกำไรเยอะด้วยที่รัก ขออีกหน่อยละกันรู้สึกว่ามันโดด อุ้ยถ้าตัวนี้เต็มจอนะบอกเลยอะลั่นลั่นลั่นถ้ามาอุ้ยอยากได้เต็มจอ แตกหนักเนี่ยที่รักโอ้ได้มาสองร้อยสี่สิบไม่เต็มจอนะ จับลายอยู่ช่องเดียว ชึบชึบชึบหูหน้าทองหน้าทอง คือลายสวยมาก นี่ อันนี้ก็แตกเหมือนกัน อันนี้ก็แตกเหมือนกันนะอู้พันสอง โอ้ที่รัก ขออนุญาตเลิกเลยละกัน ขออนุญาตเลิกเลยมีกำไรเยอะแล้ว เกมใหม่ อ๋อแนทอะมองว่ามันค่อนข้างเกลือนะ เกมแบบ พูดได้เต็มปากเลยตอนแรกอะเกมกาก <laughs> รู้สึกว่ามันเกลือมากแล้วลายมันแปลกๆเนาะมันคือมีสามหกช่องเองน่ะ เออ ตอนนี้ก็แนทรู้สึกว่าแตกมาเข้ามาสามรอบนะ เข้าเล่นมาสามรอบคือ เกลือมากรอบแรกสองร้อยหมุนไม่โดดเลย พอมาเล่นรอบสองรอบสองเล่นในไลฟ์นี่ได้กำไร แล้วก็มาอัดเกมนะ ตั้งใจอัดเกมลงช่องให้ทุกคนดูเกมใหม่ ว่าเป็นยังไงเนาะคือมันก็แตกแตกดีด้วยทั้งแตกนอกเนาะแตกข้างใน เออ โอเคเลยไม่แย่นะ มีใครแตกเกมนี้หนักๆก็มาขิงแนทได้นะคะ ใครที่ผ่านมาดูคลิปแนทก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ผ่านมาอย่าผ่านไปนะ ช่วยหนูจิ้มไลค์ให้ด้วย ถ้าอยากเห็นเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์ทักทาย คอมเมนต์ขอแนทเข้ามาได้ เดี๋ยวแนทจะเล่นแล้วก็ลงให้ดูในช่องนะคะ วันนี้แนทก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ